อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่มันเป็นเหมือนก่อให้เกิดโอกาสหรือความได้เปรียบมากกว่า ก็คือการเลือกตลาดให้ถูกอะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เคยได้ยินไหมว่าสมมติว่าเราอยู่ในสนามที่พายุหรือคลื่นมันพัดไปอะ มันจะทำให้เราลอยขึ้นไปอะง่ายกว่าการอยู่ทวนกระแสอะ เคยได้ยินไหมเหมือนกับว่าอย่างสมมตินะ สมมติเด็กจบใหม่หรืออะไร หรือพวกเราก็ได้ สมมติเรากำลังหาสถานที่หรือหาอาชีพที่มันมีโอกาสเติบโตอะค่ะ แปลว่าเราจะต้องไปดูว่าในอนาคตอะอะไรมีโอกาสเติบโต เพราะว่าสมมติเราอยู่ในสนามที่ถูกต้อง แล้วพายุมันเป็นลูกใหญ่มากเลยอะเราแค่เป็นจุดเล็ก ๆ ที่ได้ประโยชน์จากพายุลูกใหญ่อันนั้นนะมันก็เยอะแล้วอะ get ภาพไหมมันคล้ายๆแบบนั้นอะดังนั้นในเรื่องการเทรดก็เป็นเหมือนกันนะ เช่นกุ๊กเปรียบเทียบสนามที่มันเป็นตลาดทองอะที่ตอนนี้วิ่งโคตรแรงเลยอะวิ่งวันหนึ่งอย่างช่วงประมาณ สอง เดือนที่แล้ววิ่งทีไม่ต้อง สอง เดือนเดือนที่แล้ว วิ่งวันหนึ่งร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมคะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ทิ้งลง ห้าสิบ วิ่งขึ้น แปดสิบ อย่างเงี้ยเราอยู่ในสนามที่มันวิ่งกว้างซะขนาดเนี้ยนึกออกไหมมันก็จะทำให้เราเอาแค่นิดเดียวอะมันได้เยอะแล้วอะนึกภาพออกไหมคะสนามที่เราเลือกมันส่งผลต่อโชคหรือ edge หรือความได้เปรียบ เทียบกับสนามที่มันแบบโอ้ยไม่ไปไหนเลยอะไรเงี้ยก็เลือกสนามให้ถูกก็ส่งผลเหมือนกัน เป็นเหมือนกับโชคแต่จริง ๆ มันคือการพินิจพิเคราะห์ วิเคราะห์พิจารณานะคะ